พี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเมืองอีสานนี้ ดินดำน้ำสุม ปลากุ่มบ้อนคือแข้แกว่งหาง ปลาน้ำบอนคือขางฟ้าลั่น จักจั่นฮ้องคือฆ้องลั่นยาม คนมีศีลดินมีน้ำ บ่ห่อนขาดเขินบก ฝูงหมู่สกุณานกบินส่วนซมปลายไม้ ไทเมืองไกลเมืองใกล้ไปมากะได้แว่ น้ำใจหลายดีแท้แท้ หมู่เฮาชาวอีสานซั้นแหล้ว สาธุเด้อ ข้าขอย่อมือน้อมก้มกราบ ขอไหว้สามหน่วยแก้วพระไตรเจ้ารัตนัง อย่าให้ผิดพลาดพลั้ง บาดจ่อปากกาเขียน ขอกราบเรียนให้มาชูซ่อย ชูซ่อยสมองบาดเขียนแต้ม ให้มาแนมนำข้าบาดเวลาข้าแต้มแต่ง ขอให้แจ้งขึ้นหน้าพอปานฟ้าเมฆบ่บัง วันความผิดพลั้ง คันมีแหน่อย่ามีหลาย คันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนดีให้เต็มร้อย อันความผิดให้มีน้อย ความดีนั้นร้อยกว่า อย่าสิมัวมืดครึ้ม ให้ใสแจ้งอยู่บ่เซา สาธุ ตกฤดูเดือนอ้าย สายลมหนาวห่วง เดือนนี้ตกหว่างช่วง สังโฆเจ้าเพิ่นเข้ากรรม เฮามาพากันทำบุญตักบาตร ปริวาสซ่อยอยู่ ชูค้ำศาสนา ฮอดเดือนสอง อย่าช้า ข้าวใหม่ปลามัน ให้เฮามาโฮมกันแต่งบุญประทานข้าว เชิญให้มาโฮมเต้า อย่าพากันขี้ถี่ บุญคุณหลายตั้งแต่กี้มาก่อนให้รักษา ฮอดเดือนสามปลอดโปร่งสดใส ไปทางใดเห็นแต่คนใจบุญน้อเต็มคุ้ม เหลียวเห็นซุมสาวน้อยพากันปั้นข้าวจี่ เฮือนละสี่ห้าปั้น พอได้ดอกใส่บุญ ตกฤดูเดือนห้า สายลมบ่ฮาผ่าน เห็นดอกจานเพิ่นแย้มบานเย้ยท่าทุ่งนา เดือนนี้บ่ได้ช้า ปีใหม่มาถึง ให้พากันทำบุญปล่อยปลาลงน้ำ พอเดือนหกเสียงฟ้าไขประตู ฮ้องบอกข่าวเมืองคน มีแต่ฝนกับลมส่งเสียงกึกก้อง สายตามองเห็นแล้วบุญบั้งไฟก็หากม่วน เดือนเจ็ดเผาความฮ้ายอันตรายบ่มาผ่าน นิมนต์พระขึ้นบ้านเล็งเป้าเข้าใส่ธรรม จันทร์เพ็ญแจ้งทอแสงใสสง่า เดือนแปดมาฮอดแล้วสิแววขึ้นลื่นหลัง เดือนนี้สงฆ์เพิ่นยั้งเข้าอยู่จำพรรษา ภาวนาอบรมข่มใจสู่แลงเช้า ถึงฤดูเดือนเก้าอีสานเฮาท้องถิ่น คงสิเคยได้ยิน ประดับดินกินก้อน ทานทอดน้อมถวาย เดือนสิบบ่ได้ช้าตกแต่งทานถง ซาวข้าวสากลงไปวัดให้หมู่สังโฆเจ้า เดือน 11 ว่านั้นหัวลมอวยเชยหนาว ออกพรรษาห่อข้าวต้มล่อหมู่ปลา เหลียวขึ้นเบิ่งท้องฟ้าเห็นว่าวเดือน 12 ลมคะนองเชยพัดมากะเลยม่วน เห็นสมควรหาผ้ากฐินมาทอดถวาย ตกเดือนนี้เดือนหนึ่งบุญมาทอดให้หมู่สังโฆ ให้หมู่สงฆ์ซั้นแหล้ว โอมพุทโธนะโมโยยิ่ง ขอทุกสิ่งเจริญเกินตา ขออำลาผญาไว้ก่อน เจ้าผู้แก้มอ่อนอ่อนขอลาไปก่อนเด้อ